สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพย์ลดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ ในฐานะรองโฆษกศบคตรังวันนี้ก็ขอมาแถลงการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 หรือโควิด -19 ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้เรามีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้นในจังหวัดตรังในระลอกใหม่เนี่ย 184 ราย เป็นรายใหม่ 14 รายค่ะ คิดเป็นชาย 3 ราย หญิง 11 รายนะคะ ผลตรวจของรอบนี้เนี่ยเป็นผลตรวจเมื่อวันที่ 30 เมษายน ถึง 1 พฤษภาคม 2564 นะคะ ณ ตอนนี้เรามีผู้ป่วยทั้งสิ้น 21 รายที่รักษาหายแล้ว แล้วก็รับรักษาในโรงพยาบาลจำนวน 163 ราย ไม่มีผู้ใดเสียชีวิตนะคะ แต่ว่าอัตราเสียชีวิตทั้งประเทศเนี่ยวันนี้เนี่ยยอดใหม่คือ 21 ราย คิดเป็น 0.36 ค่ะ เป็นร้อยละ 0.36 สำหรับผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลตรังนะคะ ณ วันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาลจำนวน 25 รายนะคะ เป็นเพศชาย 9 ราย เพศหญิง 12 ราย เป็นเด็กชาย 3 รายค่ะ ไม่มีผู้ป่วยที่เป็นอาการหนัก แต่มีผู้ป่วยปานกลางเนี่ยค่ะ ก็คือมีอาการของการติดเชื้อในปอด 14 รายที่ต้องทานยาต้านไวรัสนะคะ แต่ว่าไม่มีใครที่ยังมีอาการที่น่าเป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ สำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะ โรงพยาบาลสนามเนี่ยตอนนี้ที่โรงพยาบาลสนาม 3 ก็คือชั้น 10 อาคารจอดรถโรงพยาบาลตรัง มีผู้ป่วยอยู่ทั้งหมด 53 รายนะคะ จากจำนวนเตียงที่จุได้คือ 60 เตียง เพราะฉะนั้นเรามีเตียงเหลืออยู่ที่ 7 เตียงนะคะ ในนี้เนี่ยเป็นผู้หญิง 39 ราย แล้วก็ผู้ชาย 14 ราย จริงๆ เราพยายามกั้นโซนแบ่งครึ่งๆนะคะ แต่ณตอนนี้เนี่ยปริมาณเพศหญิงมากกว่า เราก็ต้องขยายโซนผู้หญิงออกไปนะคะ สำหรับโรงพยาบาลสนาม 4 หลายๆท่านคงจะได้ข่าวประมาณ 2-3 วันที่แล้วว่าเรามีการไปดูพื้นที่ที่ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะคะ ณ วันนี้ภายใน 3 วันเราเนรมิตศูนย์กีฬาตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นโรงพยาบาลสนาม 4 ของจังหวัดตรังนะคะ ที่นั่นเนี่ยมีความจุทั้งหมด 180 เตียง แบ่งเป็นชาย 90 หญิง 90 เตียงนะคะ เราเริ่มเปิดรับผู้ป่วยมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ก็คือจำนวน 23 ราย แล้วก็บ่ายนี้เนี่ยจะเข้ามาอีก 34 รายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมีจำนวนคนไข้ที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม 4 ทั้งหมด 57 รายนะคะ จาก 180 เตียง เพราะฉะนั้นในคืนนี้ที่เราจะรับได้ที่สนาม 3 ก็คือ 7 เตียง แล้วก็สนาม 4 ก็คือ 123 เตียง ถามว่าการดูแลในส่วนพื้นที่สนามเนี่ยค่ะ สนาม 3 เดิมเนี่ยค่ะก็จะอยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลตรังเป็นหลักนะคะ ส่วนสนาม 4 ก็จะมีโรงพยาบาลตรังเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็มีพยาบาลและแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชน เข้ามาช่วยหมุนเวียนในการดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะ ส่วนอายุที่จะเข้าโรงพยาบาลสนามได้เนี่ยก็คือกำหนดตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป ก็คือถ้าเป็นเด็กก็คือ 10 ปีขึ้นไป ในผู้ใหญ่ก็คืออายุไม่มากกว่า 60 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มอายุ 10-60 ปี ก็สามารถอยู่ที่โรงพยาบาลสนามได้สำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว หรือมีอาการไม่คงที่ เราก็จะให้ผู้ป่วยเนี่ยพักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาลตรังเท่านั้นนะคะ หลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงมีความกังวลใจว่า แล้วหากท่านมานอนโรงพยาบาลตรัง ท่านไม่ได้เป็นโควิด ท่านจะติดหรือเปล่า อันนี้ขอ ให้ข้อมูลว่าโรงพยาบาลเราจะมีโซนนะคะโซนในที่นี้ก็คือว่าเราจะแบ่งผู้ป่วยกลุ่มที่มีความสุ่มเสี่ยงสงสัย ว่าอาจจะเป็นผู้มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ กลุ่มนี้ค่ะ เราอาจจะยังไม่ได้ผลการสวอปเราก็จะแยกผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้าไปที่ห้องพิเศษแยกโรคนะคะห้องนี้เนี่ยจะอยู่ห้องเดียวคนเดียว จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เราตรวจสวอป สารคัดหลั่งในโพรงจมูกแล้วเนี่ยค่ะเราถึงจะให้ผู้ป่วยออกมาข้างนอกได้ ถ้าผลการตรวจเนี่ยเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่าโรงพยาบาลพยายามจำแนกโซนผู้ป่วย ระหว่างโซนที่มีอาการทางเดินหายใจ หรือโซนที่มีความเสี่ยงสูง ว่าอาจจะ เป็นโควิดหรือเปล่าออกจากผู้ป่วยทั่วไปนะคะ อันนี้เนี่ยการแยกเนี่ยก็มีประโยชน์ทั้งกับตัวบุคลากรเองด้วย ก็คือหมอพยาบาลเขาก็จะได้ทราบว่าในโซนนี้จะต้องป้องกันตัวเองยังไง ผู้ป่วยก็จะได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนผู้ป่วยที่มารับบริการในห้องผ่าตัดฉุกเฉินเนี่ยค่ะทุกรายคุณหมอกับพยาบาลเนี่ยอาจจะ ต้องป้องกันตัวเอง ก็คือเราจะคิดว่าทุกคนมีโอกาสเป็นโควิด นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเหมือนแนวทางการป้องกันบุคลากรในโรงพยาบาล แล้วก็เป็นแนวทางที่ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยกลุ่มไม่เสี่ยง จะมาติด กับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง อันนี้ก็ขอให้ไว้วางใจในเรื่องของการดูแลตรงนี้นะคะ ในส่วนของ LQ ค่ะ ก็จะ มาเล่าถึง LQ ก่อนที่จะไปเข้าถึงรายละเอียดของผู้ป่วยเนาะ เนื่องจากว่าณวันนี้เนี่ยค่ะเรามีกลุ่มเสี่ยงเยอะที่จะต้องมากักตัวแยกตัวใช่ไหมคะ บางท่านเนี่ยเราให้ Home Q ได้ บางท่านต้องเข้า LQ ถ้าเกิดว่าเป็นเสี่ยงสูงมากๆ LQ ณวันนี้เปิดให้บริการเพิ่มอีกแล้วนะคะ ทั้งหมดเป็น 4 แห่ง แห่งแรกก็คือโรงแรมบัดเจ็ตนะคะ ณวันนี้เนี่ยมีอยู่ที่ 49 เตียงนะคะ โรงแรมธรรมรินมีอยู่ที่ 100 เตียง โรงแรมอีโคอินมีที่ 80 เตียง แล้วก็ธรรมรินทนาที่ 250 เตียง เพราะฉะนั้น LQ เราจะมีทั้งหมด 479 ห้อง 479 ห้องของทั้งจังหวัดนะคะ ณ วันนี้เราใช้ไป มีผู้ป่วยใช้ห้องอยู่เนี่ยก็คือ 243 ห้อง แล้วก็คิดเป็นจำนวนคนไข้ 327 รายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยอีกครึ่งหนึ่งยังมีที่ว่าง เพื่อที่จะทำได้กักตัวผู้ที่มีความเสี่ยงสูงหรือสัมผัสสูงนะคะ ก็เดี๋ยวให้เข้ามาถึงรายละเอียดของผู้ป่วยใหม่ 14 รายแล้วกัน 14 รายเนี่ยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าเป็นชาย 3 ราย แล้วก็ที่เหลือเป็นผู้หญิง ทั้งหมดอยู่ที่อำเภอกันตังนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่อำเภอกันตัง ก็เริ่มด้วยรายที่ 1 ของวันนี้ก็คือรายที่ 171 ของผู้ป่วยสะสมอะค่ะ รายแรกเนี่ยกันตังตำบลกันตังเป็นเพศชายอายุ 52 ปี ผู้ป่วยคนนี้ก็คือสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันนะคะ รายที่ 172 เป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 45 ปี ก็สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน 2 รายนี้เนี่ย ผลเชื้อเนี่ยก็คือทราบเมื่อวันที่ 30 เมษายนค่ะ รายที่ 173 อยู่อำเภอกันตัง ตำบลวังวน เป็นหญิงอายุ 44 ปี รายนี้เนี่ยไปงานแต่งงานคอซิมบี้ ซึ่งกำลังสอบสวนอยู่ว่า จะได้รับเชื้อมาจากที่ไหน ตอนนี้อยู่ในช่วงของการสอบสวนนะคะ รายที่ 174 อยู่ที่ตำบลบางเป้า เป็นผู้หญิงอายุ 27 ปี รายนี้เนี่ยไปสัมผัสผู้ป่วยรายที่ 84 และ 91 นะคะ ต่อไป รายที่ 175 ถึง 178 รายนี้เนี่ยทั้ง 75 176 177 178 สัมผัสผู้ป่วยคนเดียวกันก็คือรายที่ 100 นะคะ โดยที่ราย 175 เนี่ยค่ะ อยู่วังวนเป็นหญิงอายุ 27 ปี รายที่ 176 อยู่บ่อน้ำร้อน เป็นเด็กหญิงอายุ 6 ปี รายที่ 177 อยู่ที่บ่อน้ำร้อน เป็นหญิงอายุ 35 ปี แล้วก็รายที่ 178 เป็นเด็กหญิงนะคะ 5 ปี อยู่ที่บ่อน้ำร้อนเช่นกัน ซึ่งทั้ง 4 รายเนี่ยสัมผัสผู้ป่วยรายที่ 100 นะคะ ต่อไปรายที่ 179 เป็น ผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิงอายุ 6 ปี คนนี้เนี่ยอยู่ที่ตำบลเกาะลิบงนะคะ สัมผัสผู้ป่วย confirm รายที่ 88 ต่อไปรายที่ 180 อยู่ที่ตำบลควนธานี เป็นผู้หญิงอายุ 24 ปี คนนี้สัมผัสรายที่ 81 แล้วก็รายที่ 92 ในผู้ป่วยรายที่ 181 อยู่ที่บ่อน้ำร้อน เป็นเด็กชายอายุ 6 ปีนะคะ สัมผัสผู้ป่วยรายที่ 101 ต่อไปรายที่ 182 เป็นหญิงอายุ 72 ปี คนนี้อยู่ที่คลองชีล้อมนะคะ สัมผัสผู้ป่วยรายที่ 100 เพราะฉะนั้นใน โซนนี้เนี่ย สัมผัสผู้ป่วยรายเดียวกันก็คือ 5 รายแล้วนะคะ ต่อไปรายที่ 183 อยู่ที่บางสักเป็นเด็กหญิงอายุ 2 ปี คนนี้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ 23 นะคะ แล้วก็ผู้ป่วยล่าสุดคือ 184 เป็นชาย 67 ปีอยู่ที่ตำบลบ่อน้ำร้อน ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงสอบสวนอยู่ สืบสวนอยู่นะคะยังไม่ได้มีรายละเอียดตรงนี้ชัดเจน ซึ่งเดี๋ยวยังไงทางจังหวัดจะแจ้ง จากนี้ต่อไป เพราะในโซนนี้ก็ยังเป็นคลัสเตอร์หลักๆอยู่ที่บ่อน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้อายุน้อยที่สุดน่าจะเป็นเด็กหญิง 2 ปีนะคะ น่าจะเป็นเด็กหญิง 2 ปีที่อายุน้อยที่สุด แต่ในก็ตามเนี่ยในโซนของโรงพยาบาลเราให้เด็กอายุต่ำกว่า 10 ปี ดูแลกับผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ให้นอนโรงพยาบาล เราจะไม่ให้ไปนอนโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ส่วนของมาตรการ เมื่อกี้บอกว่าเมื่อกี้เรามีLQ ใช่ไหมคะ 4 แห่ง แล้วก็เราจะมี Home Q เพราะว่าเนื่องจากมีคำสั่งจังหวัดที่ออกมาว่าผู้ที่เข้าเกณฑ์ มาจากจังหวัดเสี่ยงต่างๆเนี่ยสุดท้ายเข้ามาเนี่ยค่ะถ้าท่านไม่มีพาสปอร์ตของวัคซีนก็คือฉีดวัคซีนไม่ครบ 2 เข็ม หรือท่านไม่มีผลตรวจเชื้อว่าท่านไม่ได้ติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ท่านก็จะต้องทำ LQ HQ นะคะก็คือกักตัวอยู่ที่บ้าน ในส่วนนี้เนี่ยค่ะ ในทางท้องที่ค่ะ โดยเฉพาะที่นายงกับที่ กันตังก็โดยเฉพาะนายงเนี่ยจะเห็นชัดว่ามีการร่วมมือกันระหว่างท้องที่ที่จะจัดให้มีคล้ายๆกับการเฝ้าระวัง แล้วก็ให้มีการทำ Home Q 100% ในพื้นที่เสี่ยง ซึ่งผลของการทำตรงนี้ทำให้วันนี้เราไม่มี new case จากนายงเลย ถามว่าประสบความสำเร็จ อันนี้ก็ต้องชื่นชมในทุกๆคนที่รับผิดชอบ แล้วก็รวมถึงประชาชนในท้องที่ที่ให้ความร่วมมือด้วยนะคะ ในเมื่อวานที่อาจจะได้ฟังว่า เอ๊ะเราจะมีการปิด พื้นที่เข้าออกไหม หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแจ้งว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำการปิดพื้นที่หรือเคอร์ฟิวอะไรนะคะ ไม่ได้มีการปิดพื้นที่หรือเคอร์ฟิวแต่ว่าสิ่งที่เราทำก็คือ เราพยายามตั้งจุดเขาเรียกว่าคัดกรองควบคุมโรค ตั้งจุดเหมือนเป็นด่านคัดกรองหรือด่านควบคุมโรค เพื่อให้ได้ มั่นใจว่าการเข้าออกของคนในพื้นที่เนี่ยจะไม่ได้ทำให้เกิดการขยายวงของโรคเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งจุดนี้เนี่ยบริเวณที่ตั้งก็คืออยู่ที่กันตังส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่สีเกาส่วนหนึ่ง ในหมู่ที่ได้รายงานไปแล้วเมื่อวานนะคะ แล้วก็หลังจากการที่ทางจังหวัดได้มีคำสั่งหรือ คำขอหรือมาตรการต่างๆออกมา เมื่อวันที่ 30 เมษายนก็ได้มีการสรุปผลการดำเนินงานว่าเอ๊ะที่เราตั้งจุดคัดกรองเนี่ย เป็นยังไงประชาชนให้ความร่วมมือไหมหรือว่าห้างร้านต่างๆ ได้ทำตามกฎหรือตามคำขอหรือตามประกาศยังไงบ้างก็ ต้องขอชื่นชมว่า ในเรื่องของการพี่ๆที่อยู่ร้านอาหารนะคะร้านสะดวกซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยไม่มีใครทำผิดกฎเลย ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือมากในการเปิดปิดตามเวลานะคะแต่ส่วนที่จะเจอบ้างก็คือการสวมหน้ากากอนามัย ยังพบว่าในบางพื้นที่ยังเจอผู้ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่อออกจากเคหสถานนะคะ ส่วนการออกจากบ้านเกินเวลาที่กำหนด ก็ยังเจออยู่บ้างประปราย แต่ว่าทั้งหมดนี้ก็คือเราได้ขอคำแนะนำหมายถึงว่าเราได้ขอความร่วมมือให้คำแนะนำนะคะยังไม่มีการดำเนินคดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆจังหวัดอยากขอความร่วมมือมากกว่าเราไม่ได้อยากจะใช้มาตรการทางกฎหมาย อันนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยที่ทำเพื่อควบคุมโรคแล้วก็เพื่อความปลอดภัยในตัวท่านเองนะคะ ในส่วนสุดท้ายที่จะขอพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วใช่ไหมคะที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้เปิดให้มีการลงทะเบียนวัคซีนนะคะ อยากจะบอกว่า ถ้าวันนี้ท่านยังลงทะเบียนไม่ได้ไม่ต้องเครียดนะคะเพราะว่าหมอเอง ยังลงทะเบียนให้คุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้เลยเหมือนกัน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เว็บจะล่มไม่ล่มเราไม่ต้องสนใจนะคะเราสนใจแค่ว่าวัคซีนเนี่ยมีให้ทุกท่านแต่ว่าล็อตนี้เนี่ยก็คือขอให้สำหรับผู้ที่อายุเกิน60 ปีและผู้ที่มีโรคประจำตัว7อย่าง เท่านั้นเองถ้าเกิดว่าท่านลงทะเบียนไม่ได้ท่านใช้โทรศัพท์มือถือไม่เป็นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตกใจเรามีวิธีและช่องทางอื่นให้ท่านได้ลงชื่อเช่น ลงไปที่โรงพยาบาลที่ท่าน รักษาอยู่ท่านบอกคุณหมอคุณพยาบาลก็ได้เขาก็จะช่วยท่านได้หรือว่าลงชื่อกับอสมหรือรพสต.ส่วนนี้เขาก็จะเก็บข้อมูลของทุกๆคนในพื้นที่แล้วก็ส่งชื่อไปให้ทางจังหวัดหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นให้มั่นใจได้ว่าไม่มีใครจะไม่ได้วัคซีนนะคะถ้าเกิดท่านอายุเกิน60ปีแล้วก็มีโรคประจำตัว7อย่าง อันนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าให้ไว้ใจตรงนี้ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าทางประเทศเนี่ยค่ะเราต้องการให้ทุกคนได้วัคซีนอย่างน้อย 70% เพื่อให้มีการเกิดภูมิในระดับวงกว้าง ซึ่งตรงนี้เนี่ยการเกิดภูมิก็จะช่วยทำให้เราสามารถป้องกันโรคแล้วก็การได้วัคซีนเนี่ยก็จะทำให้เวลาเราป่วยอะค่ะท่านก็จะไม่เกิดภาวะปอดติดเชื้อรุนแรงแล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าวันนี้ระดับประเทศตายไปตั้ง21ราย21รายนี่ไม่น้อยนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกวัน ก็สุดท้ายค่ะก็ขอฝากมาตรการ Distance นะคะ อยู่ห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตรนะคะ มาตรการที่ 2 คือการสวมแมส 100% มาตรการที่ 3 คือการล้างมืออย่างน้อย 20 วินาที ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์และปล่อยให้แห้ง มาตรการต่อไปก็คือการเช็คอุณหภูมิกายค่ะ ถ้าท่านอุณหภูมิเกิน 37.5 องศาเซลเซียส หรือว่า ท่านมีอาการเช่น มีไข้ มีไอแห้ง เมื่อยกล้ามเนื้อ ตาแดง จมูกไม่ได้กลิ่น หรือบางครั้งท่านมีผื่นขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ต้องให้เฝ้าระวังว่าเราจะเป็นไหม ต้องไปตรวจที่คลินิก ไข้หวัดของโรงพยาบาล แล้วก็สุดท้ายก็คือการลง เช็คอินในแอปพลิเคชันไทยชนะนะคะ ก็เป็นมาตรการจริงๆแล้วเป็นมาตรการที่ดีทำได้ง่ายแล้วก็ได้ผลจริง ก็หวังว่า เราจะสามารถผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ถ้าทุกคนให้ความร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ